เห็นแจ้งอริยสัจและปฏิจจสมุปบาท ในส่วนของธรรมที่ต้องขยายความเป็นพิเศษในบทนี้คืออาสวัคยญาณ ซึ่งเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นในยามสุดท้ายของราตรี ทำให้พระโพธิสัตว์แปลเปลี่ยนเป็นสัมมาสัมพุทธะ ประดุจดักแด้แปลเปลี่ยนเป็นผีเสื้อปีกสวยฉะนั้น คำว่าอาสวัคยญาณหมายถึงความรู้แจ้งอันเป็นเหตุให้อาสวะหมดสิ้นไป คือรู้แจ้งอริยสัจอันเป็นความจริงอันประเสริฐนั่นเอง ถ้าเราศึกษาพุทธศาสนาอย่างผิวเผินจะเข้าใจว่าอริยสัจเป็นธรรมอย่างหนึ่งและปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมอีกอย่างหนึ่ง แต่แท้จริงแล้วอริยสัจกับปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมเดียวกันไม่สามารถแยกออกเป็นสองได้เลย เปรียบได้กับศีรษะและลำตัวถ้าจะแยกจากกัน กล่าวเพื่อเน้นรายละเอียดเฉพาะเรื่องก็สามารถทำได้ เช่นแยกกล่าวถึงอริยสัจว่ามีอะไรบ้าง ปฏิจจสมุปบาทมีอะไรบ้าง แต่ถ้าจะแยกเพื่อให้เห็นเป็นธรรมคนละบทโดยไม่เกี่ยวเนื่องกันเลย ย่อมไม่สามารถทำได้ อุปมาเหมือนไม่สามารถตัดแยกศีรษะและลำตัวออกจากกันโดยไม่ให้เสียชีวิต จะมีใครเล่าที่สามารถทำได้ อาจมีความสงสัยอยู่ว่าเหตุไฉนพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ตั้งแต่ยามแรกทำไมต้องตรัสรู้ในยามสุดท้าย ขอวิสัชนาเชิงวิเคราะห์ข้อมูลให้ฟังดังนี้ ด้วยความที่พระพุทธเจ้าทรงชำนาญในสมาบัติทั้ง8การเข้าออกสมาบัติย่อมสามารถทำได้ตามปรารถนา หลังจากรับหญ้ากุสะจากโสตถิยพราหมณ์มาปูลาดเป็นอาสนะประทับนั่งแล้ว ในยามแรกหลังจากชำระจิตให้ผ่องใสเหมาะแก่การใช้งานด้วยฌานสี่แล้วทรงน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติได้มากมายเป็นอเนกอนันต์ เมื่อทรงระลึกชาติอยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งล่วงเลยเข้าสู่ยามที่สอง เมื่อเห็นควรแก่กาลเวลาแล้วทรงน้อมจิตไปเพื่อจุตูปปาตญาณเห็นหมู่สัตว์ทั้งหลายทั้งเลวและประณีตทั้งกำลังจุติกำลังอุบัติล้วนเป็นไปตามกรรมที่ตนได้กระทำไว้ ผู้ก่อกรรมอันเป็นบาปย่อมไปเกิดในอบายภูมิทั้งสี่ ผู้ประกอบกุศลกรรมย่อมไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เมื่อทรงตรวจดูคติของสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นเวลานานผ่านยามสองไปแล้ว ถ้านับเวลาเป็นชั่วโมงตั้งแต่แรกที่ประทับนั่งสมาธิ เวลาก็ล่วงไปมากกว่า8ชั่วโมงแล้ว ตามปกติแล้ว พระโพธิสัตว์สามารถประทับนั่งอย่างเป็นสุข โดยไม่เคลื่อนไหวพระวรกายเลยตลอดวัน หรือมากกว่านั้นก็สามารถทำได้ แต่ครั้งนี้ท่านไม่ได้ทำดังนั้น เข้าเพียงรูปฌานสี่ก็น้อมจิตเพื่อวิชา ในเมื่อพระวรกายของท่านมิได้เป็นเหล็ก เพชรหรือปูนปั้น เมื่อทรงเข้าสมาธิต่อเนื่องมากกว่า8ชั่วโมง โดยไม่ได้ขยับพระวรกายเลย ย่อมต้องมีทุกขเวทนาเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สำหรับพระโพธิสัตว์ผู้ชำนาญฌานสมาบัติเช่นท่าน ถ้าจะบรรเทาทุกขเวทนาด้วยฌานเป็นเรื่องทำได้ง่ายยิ่งนัก ดุจพลิกฝ่ามือ แต่ถ้าทรงทำดังนั้น อาสวัคยญาณย่อมบังเกิดขึ้นไม่ได้ เมื่อทุกขเวทนาบังเกิดขึ้น ท่านได้กำหนดรู้ทุกข์จนเห็นแจ้งในทุกข์ ภายหลังได้นำความรู้นั้นมาสอนภิกษุทั้งหลาย เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ อันจะนำไปสู่การรู้แจ้งในทุกข์ ดังที่ปรากฏข้อความว่า ภิกษุทั้งหลาย ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความเกิดเป็นทุกข์ ความแก่เป็นทุกข์ ความตายเป็นทุกข์ ความโศก ความร่ำไรรำพัน ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ เป็นทุกข์ ความประสบด้วยสิ่งไม่เป็นที่รักเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์ ความปรารถนาอยากได้อย่างใดแล้ว ไม่ได้อย่างนั้นเป็นทุกข์ กล่าวโดยสรุปแล้วขันธ์ห้าอันเป็นที่ตั้งแห่งอุปาทานเป็นตัวทุกข์ นี้เรียกว่าความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ทุกข์ทั้ง12อย่างนี้เป็นทุกข์ตัวเดียวกัน ทั้งทุกข์อริยสัจและทุกข์ปฏิจจสมุปบาท อย่าได้เข้าใจผิดว่าเป็นทุกข์คนละอย่างกัน นี้คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถแยกอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด ไม่ต่างอะไรกับฝาแฝดที่มีลำตัวติดกันเลย แม้ต่างชื่อกันแต่ลำตัวเดียวกัน หลังจากกำหนดรู้ทุกข์จนแจ่มแจ้งแล้ว จิตของพระองค์ก็ทรงสาวหาสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ โดยอัตโนมัติตามกระบวนการแห่งธรรม ทรงเห็นทั้งอนุโลมปฏิจจสมุปบาท อันเป็นปฏิจจสมุปบาท และปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท อันเป็นปฏิจจสมุปบาทฝ่ายดับ ดังที่ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความปริวิตกนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า สัตว์โลกนี้หนอ ถึงแล้วซึ่งความยากเข็ญ ย่อมเกิด ย่อมแก่ ย่อมตาย ย่อมจุติ และย่อมอุบัติ ก็เมื่อสัตว์โลกไม่รู้จักอุบายเครื่องออกไปพ้นจากทุกข์ คือชรามรณะแล้ว การออกจากทุกข์คือชรามรณะนี้จักปรากฏขึ้นได้อย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอ ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลมีอยู่ ชรามรณะจึงได้มี เพราะมีชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะ เพราะภพนั่นแลมีอยู่ ชาติจึงได้มี เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีอุปาทานนั่นแลมีอยู่ ภพจึงได้มี เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะตัณหานั่นแลมีอยู่ อุปาทานจึงได้มี เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะเวทนานั่นแลมีอยู่ ตัณหาจึงได้มี เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะผัสสะนั่นแลมีอยู่ เวทนาจึงได้มี เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะสลายตนะนั่นแลมีอยู่ ผัสสะจึงได้มี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่ สลายตนะจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะวิญญาณนั่นแลมีอยู่ นามรูปจึงได้มี เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรมีอยู่หนอ วิญญาณจึงได้มี เพราะมีอะไรเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะนามรูปนั่นแลมีอยู่ วิญญาณจึงได้มี เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า วิญญาณนี้ย่อมเวียนกลับจากนามรูป ย่อมไม่เลยไปอื่น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ สัตว์โลกนี้พึงเกิดบ้าง พึงแก่บ้าง พึงตายบ้าง พึงจุติบ้าง พึงอุบัติบ้าง ข้อนี้ได้แก่การที่เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ววิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ว่าความเกิดขึ้นพร้อม ความเกิดขึ้นพร้อมดังนี้ สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ของอริยสัจเป็นตัวเดียวกันกับปัจจัยอันเป็นเหตุแห่งทุกข์ของปฏิจจสมุปบาท เพียงใช้ชื่อต่างกันเท่านั้น ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นคนละอย่างกัน นี้คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถแยกอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด หลังจากกำหนดรู้สมุทัยจนแจ่มแจ้งแล้วพระองค์ก็ทรงสาวหาความดับของปัจจัยแต่ละอย่าง โดยอัตโนมัติตามกระบวนการแห่งธรรม ก็ทรงเห็นแจ้งนิโรธหรือปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท ดังที่ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราต่อไปว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอะไรจึงมีความดับแห่งชรามรณะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญา เพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งชาติจึงมีความดับแห่งชรามรณะ เพราะภพนั่นแลไม่มีชาติจึงไม่มี เพราะความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะอุปาทานนั่นแลไม่มีภพจึงไม่มี เพราะความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะตัณหานั่นแลไม่มีอุปาทานจึงไม่มี เพราะความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะเวทนานั่นแลไม่มีตัณหาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะผัสสะนั่นแลไม่มีเวทนาจึงไม่มี เพราะความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะสลายตนะนั่นแลไม่มีผัสสะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะนามรูปนั่นแลไม่มีสลายตนะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะวิญญาณนั่นแลไม่มีนามรูปจึงไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความฉงนนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เมื่ออะไรไม่มีหนอวิญญาณจึงไม่มี เพราะความดับแห่งวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งอย่างยิ่งด้วยปัญญาเพราะการทำในใจโดยแยบคายได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะชาตินั่นแลไม่มีชรามรณะจึงไม่มี เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความรู้แจ้งนี้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าหนทางเพื่อการตรัสรู้นี้ อันเราได้ถึงทับแล้วแลได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งวิญญาณเพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายดวงตาเกิดขึ้นแล้วญาณเกิดขึ้นแล้วปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้วแสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เราในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อนว่า ความดับไม่เหลือความดับไม่เหลือดังนี้ นิโรธคือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ของอริยสัจ ก็เป็นตัวเดียวกันกับปฏิโลมปฏิจจสมุปบาทคือความดับแห่งปัจจัยอันเป็นเหตุแห่งทุกข์เพียงใช้ชื่อที่ต่างกันเท่านั้น ฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดว่านิโรธอริยสัจกับปฏิโลมปฏิจจสมุปบาท คือความดับปัจจัยเป็นคนละอย่างกัน นี้คืออีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เราไม่สามารถแยกอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด หลังจากทรงเห็นแจ้งนิโรธอริยสัจ หรือปฏิโลมปฏิจจสมุปบาทแล้ว เมื่อทรงนึกทบทวนย้อนหลัง ก็พบว่าหนทางแห่งความสำเร็จที่พระองค์ทรงแสวงหามานานหลายอสงไขย คือมรรค อันประกอบด้วยองค์8อันได้แก่ความเห็นชอบความดำริชอบการพูดจาชอบการกระทำชอบการเลี้ยงชีพชอบ การเพียรชอบ การมีสติชอบ และการมีใจตั้งมั่นชอบ หลังจากทบทวนมรรคจบกระบวนการตรัสรู้ก็ครบสมบูรณ์ นี้คือการอุบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นดวงตาของโลก อันเป็นประทีปของจักรวาล ภายหลังเมื่อทรงโปรดมหาชนด้วยการแสดงอริยสัจ ท่านได้ประมวลหลักอริยสัจเพื่อง่ายแก่การเข้าใจและจดจำสำหรับนำไปประพฤติปฏิบัติว่า ทุกข์เป็นสิ่งควรกำหนดรู้สมุทัยเป็นสิ่งควรละ นิโรธเป็นสิ่งควรทำให้แจ้ง มรรคเป็นสิ่งควรดำเนิน เมื่อเราศึกษามาถึงตรงนี้ ย่อมมองไม่เห็นความแตกต่างระหว่างอริยสัจกับปฏิจจสมุปบาทเลย นับว่าท่านมีความเห็นถูกต้องมีความเข้าใจถูกต้องในเรื่องอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทแล้ว ต่อไปการศึกษาเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็ไม่ใช่สิ่งยากดังแต่ก่อนอีกแล้ว